สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย กับเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะ สามารถไปติดตามหาชมผ้างามๆได้นะคะ วันนี้ อากาศดีฝนตกแต่เช้าค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าท้อแท้นะคะ พยายามคิดในสิ่งที่ดีคิดในแง่ที่ดี เราคิดเช่นไรก็ จะ มีความสุขนะคะ คิดในสิ่งที่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าท้อถอยกับชีวิตนะคะ วันนี้นกมีซิ่นงามๆให้สองผืนเป็นงานผ้าทอยก ซึ่ง ยกลายค่ะ คล้ายๆกับซิ่นตีนจก แต่ก่อนที่จะทอผ้านกเนี่ยเอาผืนนี้มาให้ชมก่อน เป็นตัวซิ่นค่ะ อันนี้เป็นซิ่นลายไอ้สีพระเทพนะคะ คือที่บ้านจะเรียกว่าซิ่นสีพระเทพ เป็น เนี่ยค่ะ เป็นงานซิ่นเข็นเห็นไหมคะ เป็นสีม่วงเข็นกับสีเขียวใบไม้ค่ะ ม่วงเห็นชัดเจนไหมคะ เห็นชัดไหมคะ สีจะเนี่ยค่ะ ม่วงเข็นกับเขียวใบไม้ แล้วก็มีริ้วสี อ่าน้ำเงินค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ลักษณะซิ่นพระเทพนะคะของบ้านเราค่ะ แล้วอันนี้จก อันนี้เป็นงานใหม่นะคะ จกด้วยไหมสีเหลืองทองนะคะ เป็นลายเครือวันค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นซิ่นที่เราเรียกว่าซิ่นจกหัวจกท้าย สามารถเอาไปต่อกับหัวแดง หัวแดงเชิงแดงได้ หรือเอาไปต่อกับอาตีนจกงานมือสุโขทัยได้ ก็เพิ่มมูลค่าก็ทำให้อ่า ซิ่นมีคุณค่ามากขึ้น เพราะอันนี้เป็นงานทำมือนะคะ แล้วข้างในนี่ค่ะ นกให้ดูนะคะ ข้างใน ข้างในรอยจกเนี่ยค่ะ ลักษณะของซิ่นเข็นก็คือลดการเกาะเกี่ยวนะคะ เขามีลายในตัว แล้วก็จะไม่เกาะเกี่ยวกับอ่าอะไร ถ้าเป็นมุกหรืออะไรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกาะเกี่ยวได้ ส่วนวันนี้ที่นกเอามาให้ชมนะคะ เป็นนี่เลยค่ะ ซิ่นตาว้านะคะ สีดำค่ะ ลักษณะซิ่นตาว้าก็จะเป็นริ้วพื้นอย่างเงี้ยค่ะ สีอะไรก็ช่างแล้วแต่ แล้วก็จะเอกลักษณ์คือนี้ค่ะ ริ้วที่เป็นงานเข็นตรงกลาง จะเกิดเข็นเกิดจากสีแดงสีเหลืองสีดำสามสีนะคะ แล้วก็จะมีเข็นเล็กๆที่เป็นเส้นๆสองข้างขนาด อันนี้นะคะ ลักษณะของซิ่นตะว้านะคะ แล้วก็ต่อด้วย หัวสีแดง ทำไมซิ่นที่นี่ชอบต่อหัวสีแดง ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ พื้น พื้นของเชิงก็จะเน้นที่โทนแดง ซึ่งมันก็จะเข้ากันเห็นไหมคะ นกให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวซิ่นก็จะเป็น อ่าแต่ละสีแล้วแต่เปลี่ยนไปตามลักษณะแต่นี้ แต่สิ่งที่นกมาให้ชมพิเศษคือเชิงนี้ สังเกตเชิงนี้ไหมคะว่าเชิงนี้สวย สวยแตกต่างจากเชิงที่แบบเราเคยเจอมา นกก็เลยอยากเอามาให้ชมสวยยังไงดูนะคะว่าเชิงนี้เขาจะ นี่ค่ะ สีพื้น จะมีสองเฉดสีก็คือสีแดงกับสีดำเห็นไหมคะ ซึ่งทำให้ลักษณะของเชิงเจก
บ่ายมั้
เชิงจกค่ะ
เออบ่ายจากโมง
โดดเด่นขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะว่า
บอกรู้จัก
อ่าอันนี้เป็นสีสีแดงริ้ว อ่า ก็จะมีนกคุ้มนกคาบ แล้วตรงที่เป็นจุดเด่นของ อ่า เชิงนะคะ อ่า อันนี้ก็จะคล้ายลายมนสิบหกนะคะ แต่ประยุกต์นะคะ
เออบ่ายโมง
เป็นสีดำพื้นดำ แล้วตรงนี้ก็สีแดง แล้วตรงนี้ก็พื้นดำสร้อยสาสีเหลือง เห็นไหมคะ แล้วก็มีขอบแดงข้างล่าง
เนี่ย
เชิงแบบนี้นกบอกเลยว่าหาชมได้ยากค่ะ
เออ
จริงๆต่อกับตัวสีแดงก็ได้ แต่มันจะไม่เด่น
นี่
ไม่ไม่ไม่สะดุดตาเหมือนเชิงตัวสีดำนะคะ
ยังบ่ได้
นี่ค่ะ นกให้ดูค่ะ
เพราะว่าแล้วตรงที่แม่ว่านะ
ทั้งผืนประมาณนี้ค่ะ
ไอ้ไอ้บ้านเฮานี่อยู่
อ่ะเดี๋ยวชมอีกผืนนึงวันนี้นกเอามาให้ชมสองผืนนะคะ
ภาคบ่าย ครับอ๋อนี่มันได้ซิโนแวคมั้ง
อีกผืนหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยค่ะ สีฟ้า สีฟ้าผืนนี้เป็นงานเข็นคล้ายๆกับ อาซิ่นพระเทพเมื่อกี้แต่คนละเฉดสี เห็นไหมคะ ขึ้นอยู่กับการใส่สี อันนี้เป็นซิ่นพระเทพนะคะ
ตอนนี้มันก่อนนั่นแล้ว
นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นงานเข็นสีฟ้ากับสี
สิบเอ็ดโมงแล้ว
ดำนะคะ แล้วก็มีริ้ว ริ้วอมดำนะคะ อยู่ริ้วอมดำเนี่ยค่ะ ระหว่างแต่ละลายละลายละลายเห็นไหมคะ
เนี่ย มันกำลัง present งาน
แล้วก็ต่อหัวโทนเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นฟ้าฟ้ากับดำนะคะ อันนี้เป็นงานทอแบบสีฟ้ายืนฟ้าพุ่งดำนะคะ
แล้วตรงมาเมื่อนี่บ่
นี่ค่ะ สีมันก็จะเข้าเฉดใกล้เคียงกันนะคะ แล้วมาดูเชิงจกค่ะ ซึ่งเป็นเฉดเดียวกันทั้งผืนผืนนี้นะคะ ก็จะงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เชิง อ่า สีพื้นก็เป็นสีฟ้า ตัวซิ่นก็ฟ้าเห็นไหมคะ มันก็จะเข้ากัน แล้วก็ดอก ดอกตัวจก ดอกจกที่ยกทอยกลายตรงนี้ก็จะเล่นสีสันให้ซิ่นดูสดใส สวยสง่าไม่แบบว่า
อ๋อแล้วนั่นดิ เพิ่นจีเอามือ
ไม่แบบว่าเรียบจนเกินไปนะคะ ซิ่นบ้านเราก็จะเน้นสีสันนิดนึงนะคะนี่ค่ะ
ยังบ่จับมือ เออเออเออ
นกให้ดูทั้งผืน
เออเออ
ตัวซิ่นผืนนี้จะเป็นลายน้ำอ่างนะคะ เป็นแบบฉบับของสุโขทัยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเล่นลายสีตัวน้ำอ่างนี้ก็จะเล่นลายชมพูเหลืองเห็นไหมคะ
เออก็ไม่เป็นไร
แล้วกรอบข้างนอกก็จะเน้นโทนเขียว สีเหลืองนะคะ ส่วนใหญ่ซิ่นบ้านเราจะเน้นโทนโทนสีเหลืองนะคะนี่
ไอ้มีไอ้นกมีอยู่บ้าน มันสอนไลน์อยู่บ้านอืม
เพราะฉะนั้นแต่ละผืนก็จะมีเอกลักษณ์ความงามที่แตกต่างกันนะคะ
นั่น ถ้ามัน
ใครสนใจผืนไหนหรือ
บ่อยู่ มันไปโรงเรียนมันยาก
สอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยนกยินดีให้ข้อมูลนะคะ ชุดนี้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ พร้อมส่งถึงบ้านค่ะ สวยๆงามๆแบบนี้หาชมกันยากนะคะ ใครสนใจทักนกเข้ามานกให้ รายละเอียดไว้ที่
ถ้าไปได้ก็ไป
ที่รายละเอียดของข้อมูลนะคะ
ถ้าไปไม่ได้ก็
แอด โทรศัพท์มาได้หรือแอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้ค่ะ หรือไปติดตามที่ช่อง เพจนะคะ แฟนเพจของเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้ค่ะ
จ้า
ถ้าไงคลิปนี้ สวัสดีค่ะ